สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ หัดพูดเยอรมันง่ายๆ บ้านๆ กับแม่บ้านเยอรมันค่ะ
Sag mal, wie spät ist es?
Moment, es ist fünfzehn Uhr. ติงติงคลิปนี้ตอนการดูเวลานาฬิกาค่ะ ค่ะ เวลาเราดูนาฬิกาก็จะไม่ต่างกันกับบ้านเราเท่าไหร่นะคะ ก็คือจะบอกว่าตอนนี้กี่โมงแปดโมงเช้านะหรือบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามอย่างเงี้ยนะคะ หรือเราจะพูดทำนองเอ่อตอนเย็นก็เป็นทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มอย่างเงี้ย อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นอ่าเช่นเราบอกว่าตอนนี้กี่โมงหกโมงเช้าก็บอกหกนาฬิกาเจ็ดนาฬิกาแปดนาฬิกาไล่ไปนะคะ หรือว่าบ่ายโมงที่เราก็ไม่ได้บอกว่าบ่ายโมงเราก็จะบอกสิบสามนาฬิกาสิบสี่นาฬิกาสิบห้านาฬิกาค่ะ เพราะฉะนั้นหลักการในการดูนาฬิกาก็จะไม่ต่างกัน ค่ะ อันดับแรกจะเป็นตัวอย่างที่เราบอกเวลากรณีที่ไม่มีเศษ ห้า นาที สิบ นาทีนะคะ เป็นตัวเลขกลมๆเนาะ
Zwölf Uhr Mittag. Es ist zwölf Uhr Mitternacht. Es ist vierundzwanzig Uhr. Es ist null Uhr. Es ist dreizehn Uhr oder ein Uhr Nachmittag. Es ist ein Uhr nachts. Es ist sechzehn Uhr oder vier Uhr Nachmittag oder vier Uhr am Morgen. Es ist acht Uhr morgens oder acht Uhr abends oder zwanzig Uhr. Es ist elf Uhr am Vormittag. Es ist elf Uhr Abend. Es ist dreiundzwanzig Uhr.
ค่ะ ต่อไปจะเป็นการดูเวลากรณีที่มีเศษเป็นนาทีนะคะ
ค่ะการดูเวลากรณีที่เป็นเศษเป็นนาทีนะคะ ก่อนจะถึงชั่วโมงถัดไปเราจะใช้คำว่า vor แต่เลยชั่วโมงนั้นมาแล้วจะใช้คำว่า nach ทีนี้ สิบห้า นาทีก่อนและหลังเราจะใช้คำว่า Viertel หรือ fünfzehn vor หรือ nach เนาะทีนี้กรณี สามสิบ นาทีหรือครึ่งชั่วโมงก็จะใช้คำว่า dreißig Minuten หรือ halb นะคะ เดี๋ยวมาดูตามตัวอย่างดีกว่าจะได้เข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ กรณีสองโมงสิบห้านาทีหรือสองทุ่มสิบห้านาทีเราก็จะเขียนว่า แปดจุดหนึ่งห้า กับ ยี่สิบจุดหนึ่งห้า ใช่ไหมคะแต่เวลาเราพูดเป็นเวลานาฬิกาก็จะใช้คำว่า Viertel nach acht หรือ acht Uhr fünfzehn หรือ zwanzig Uhr fünfzehn ตรงตัวไปเลยนะคะ บ่ายโมงห้านาทีหรือตีหนึ่งห้านาทีเขียน ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ห้า สิบสามจุดศูนย์ห้า เวลาพูดก็จะพูดว่า fünf nach eins หรือ dreizehn Uhr fünf บ่ายโมงครึ่งหรือตีหนึ่งครึ่งนะคะเขียน ศูนย์หนึ่งจุดสามศูนย์ หรือ สิบสามจุดสามศูนย์ จะพูดว่า half zwei หรือ ein Uhr dreißig นะคะ สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ หรือ ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ เวลาห้าโมงครึ่งหรือว่าห้าทุ่มครึ่งเนาะ ก็จะบอกว่า half zwölf หรือ elf Uhr dreißig หรือ dreiundzwanzig Uhr dreißig ตรงๆตามตัวเลขไปเลยนะคะก็จะเห็นว่านะคะมันจะเหมือนบ้านเราเดะเลยต่างกันแค่ว่าเป็นภาษาเยอรมันแค่นั้นเองเนาะ
ค่ะเป็นไงคะ ดูจะยากไปหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆฝึกไปนะคะ สำหรับคลิปหน้านะคะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับคนที่อยากมาทำงานที่ประเทศเยอรมันนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ